ตลาดนักเตะมันส์หยด เอซี มิลานทำทีเหมือนแวะไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วหยิบมานูเอล อาคันจีใส่ตะกร้า พร้อมยื่นข้อเสนอวาจาไปแล้ว ราคาราวๆ 15 ล้านยูโร บวกโบนัส ฟังดูเหมือนโปร1แถม 1 ของห้าง แต่แมนซิตี้ก็โอเคนะ เพราะทีมเป๊ปกำลังทำท่าจะเคลียร์ชั้นวาง ปล่อยของที่ไม่ค่อยได้ใช้ ฝั่งมิลานก็เหมือนกำลังหาคนมาช่วยล้างจาน ยกน้ำ เก็บบอลในบ้านให้ทีมดูหล่อขึ้น ส่วนทางสเปอร์สก็กำลังโผล่มาแจม เหมือนเด็กอยากแย่งของเล่นในห้าง ของมันต้องมี feel นั้นเลย โทร ข่าวว่ามิลานโทรหาตัวแทนอาคันจี แล้วคุยกันยาวเหมือนกำลังขายตรง ส่วนสเปอร์สก็ติดต่อมาเหมือนกัน แต่ยังไม่รู้จะสู้ราคาหรือมัวแต่เช็คโปรมือถืออยู่ สรุปสั้นๆ ตอนนี้สถานการณ์คือ มิลานอยากได้จริง เดินเกมก่อน สเปอร์สขอดูท่าก่อน แต่พร้อมเสียบ แมนซิตี้ไม่หวง จะไปก็ไป ขอให้ไปแบบมีคลาส